นี้ค่ะที่อยู่ปลายใบเนี่ยค่ะนำไปปลูกได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีรากเล็กๆแบบนี้ออกมายื่นออกมาอยู่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะอรัญญาจะพาคุณผู้ชมมาดูรวมต้นไม้มงคลขนาดเล็กกันนะคะ จะมีต้นอะไรกันบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือต้นบีโกเนียมังกรแดงค่ะ จะเป็นลักษณะใบนะคะของต้นบีโกเนียมังกรแดงนั่นเองค่ะ ใบของเขานะคะ ด้านหลังจะเป็นประมาณสีแดงอมส้มค่ะ ด้านหน้าใบนะคะจะเป็นประมาณออกสี น้ำตาลนะคะ น้ำตาลอมแดงนิดๆค่ะ เป็นไม้ที่ชอบอยู่ในร่มรำไรนะคะ ค่ะที่ชอบไม้ สีแดงนะคะนี่ค่ะ ก็ต้นบีโกเนียมังกรแดง สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับใบของเขา และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นไผ่ฟิลิปปินส์นั่นเองค่ะ ลักษณะใบแบบนี้นะคะ เขามีชื่อว่าต้นไผ่ฟิลิปปินส์ค่ะ เป็นไม้ประดับใบนะคะ ที่มีลวดลายที่สวยงามเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคนที่ชื่นชอบไม้ประดับใบนะคะ นี่เลย ไผ่ฟิลิปปินส์ค่ะ ปลูกง่าย และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นขาไก่นำโชคนะคะ หรือเขามีชื่อนะคะว่าต้นโกยเงินโกยทองค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะใบนะคะ ของต้นโกยเงินโกยทองนั่นเองนะคะ ชื่อก็เป็นมงคลด้วยนะคะ เป็นไม้ใบด่างค่ะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ ใครที่ชื่นชอบไม้ใบด่างนะคะ ปลูกง่ายค่ะ ลักษณะของต้นโกยเงินโกยทองนะคะ หรือขาไก่ด่างนั่นเองนะคะ ที่เขาเรียกกันค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ คือต้นเศรษฐีรับเงินแคระค่ะ ต้นเศรษฐีรับเงินแคระนะคะ ใบของเขานะคะ จะคล้ายๆกับหินอ่อนนะคะ ลวดลายใบนะคะ และสีสันของใบ ก็จะเป็นพันแคระนะคะ ต้นเศรษฐีรับเงินแคระค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งในต้นไม้มงคลนะคะ ต้นต่อมานะคะ ต้นนี้นะคะจะมีชื่อว่าต้นออมเพชรนั่นเองค่ะ นี่จะเป็นลักษณะใบนะคะของต้นออมเพชรค่ะ จะเป็นประกายเงินหน้าใบนะคะ ตรงเส้นกลางใบของเขาเนี่ยค่ะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ ไม้ สวยๆนะคะ ไม้ใบสวยๆนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูได้ค่ะ ต้นออมเพชรนะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็มีความหมายเป็นมงคลด้วยค่ะ เป็นไม้เลื้อยนะคะสำหรับตระกูลออม และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นเล็บครุฑใบด่างนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของต้นเล็บครุฑใบด่างค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งพันไม้มงคลนะคะ มีความหมายเป็นมงคลมากๆด้วยนะคะสำหรับต้นเล็บครุฑใบด่าง นิยมปลูกเป็นไม้ประดับตามมุมต่างๆของบ้านนะคะ หรือนำไปจัดสวนสวยๆ นะคะ ตั้งประดับตามมุมต่างๆ ปลูกภายในบ้านนะคะ หรือจะปลูกภายในสวนประดับตกแต่งก็สวยงามค่ะ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นเศรษฐีนำโชคค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะใบนะคะ ของต้นเศรษฐีนำโชคนั่นเองค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งต้นไม้มงคลยอดนิยมเลยทีเดียวค่ะ สำหรับต้นเศรษฐีนำโชค และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นเฟิร์นเงินนั่นเองค่ะ นี่จะเป็นลักษณะใบนะคะ ของต้นเฟิร์นเงินค่ะ เป็นอีกหนึ่งไม้ยอดฮิตเลยเหมือนกันนะคะสำหรับต้นเฟิร์นเงิน สวยงามมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้น พลูปีกนกค่ะ นี่ลักษณะนะคะ พลูปีกนกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หน้าใบจะเป็นแบบย่นๆนิดนึงนะคะ เวลา เขาอยู่รวมกันเป็นกลุ่มๆมันจะสวยงามมากๆเลยค่ะ นิยมปลูกนะคะ เป็นไม้ประดับแขวนตามมุมต่างๆของบ้านนั่นเองค่ะ สำหรับต้นพลูปีกนกนะคะ ใบเป็นประมาณนี้ค่ะ ใบเขียวเลยนะคะ อยู่ในร่มรำไรนะคะ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นม่วงเศรษฐีค่ะ ลักษณะของม่วงเศรษฐีนะคะ ใบจะเป็นหลังใบจะเป็นสีม่วงนะคะ หน้าใบนะคะ จะออกประมาณสีเทาๆอมเขียวนะคะ ม่วงเศรษฐีเขามีชื่อหนึ่งนะคะว่าดาดตะกั่วค่ะ เป็นไม้เลื้อยนะคะ เป็นไม้คลุมดินด้วยค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ คือต้นไผ่ญี่ปุ่นค่ะ นี่จะเป็นลักษณะใบนะคะ ของต้นไผ่ญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ เป็นไม้ใบประดับที่สวยงามอีกต้นหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ความหมายของต้นไผ่นั้นก็ดีมากๆด้วยค่ะ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ คือต้นกวนอิมเงินค่ะ นี่นะคะจะเป็นลักษณะใบของต้นกวนอิมเงินนั่นเองค่ะ หน้าใบนะคะจะเป็นประมาณลวดลายแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ แล้วก็เป็นหนึ่งในไม้มงคลด้วยนะคะ สำหรับต้นกวนอิมเงิน และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นออมเงินค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะใบของต้นออมเงินนะคะ ใบจะเป็นประมาณสีออกสีขาวอมเขียวอ่อนๆนะคะ หน้าใบของเขา นี่ค่ะ ต้นออมเงินนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งไม้มงคลนะคะ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นเศรษฐีหมื่นล้านนั่นเองค่ะ นี่จะเป็นลักษณะนะคะของต้นเศรษฐีหมื่นล้านค่ะ ใบของเขานั้นนะคะ จะคล้ายๆกับแผ่นหนังเลยทีเดียวค่ะ นี่จะเป็นลวดลายใบของเขานะคะ ต้นเศรษฐีหมื่นล้านค่ะ ขยายพันธุ์ง่ายมากเลยนะคะ ถ้าใบสมบูรณ์เต็มที่เขาก็จะออกต้นเล็กๆแบบนี้ออกมานะคะ แล้วเราก็จะนำต้นนี้ค่ะ ที่อยู่ปลายใบเนี่ยค่ะนำไปปลูกได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีรากเล็กๆแบบนี้ออกมายื่นออกมาอยู่แล้วนะคะ ปลูกง่ายขยายพันธุ์ง่ายค่ะสำหรับต้นเศรษฐีหมื่นล้านนั่นเองค่ะ ใครที่ชื่นชอบต้นไม้มงคลนะคะ ก็ลองไปหาซื้อมาปลูกกันดูได้ค่ะ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ คือต้นฤาษีผสมค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะใบของต้นฤาษีผสมนะคะ ต้นฤาษีผสมนั้นนะคะ เขาจะมีอยู่ด้วยกันหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกันค่ะ นี่ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ใบของเขาสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งไม้ประดับใบนะคะ ปลูกกลางแจ้งก็ได้นะคะสำหรับต้นฤาษีผสมค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับรวมต้นไม้มงคลขนาดเล็กต่างๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็ลองไปหาซื้อมาปลูกกันดูค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel เข้ามากดติดตามกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ